สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลที่นี่ประจำวันเหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยข่าวดีที่เพื่อนๆหลายท่านน่าจะรับทราบกันไปหมดแล้วว่าทีมของเราได้ประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการในการคว้าตัวทางโจวานนี่เรโกนี่ปะกลังดาวรุ่งอนาคตไกลชาวอิตาเลียนมาจากทางปาม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม สามสิบห้า ล้านยูโรโดยที่ตัวของทางนักเตะก็ได้จดปากกาเซ็นสัญญากับทีมของเราเป็นระยะเวลายาวถึง หก ปีด้วยกันซึ่งจะผูกมัดเขาไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันสามสิบเอ็ด กันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามหลังจากมีการเปิดตัวชูเสื้อกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวของทางเรโอนี่ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมาให้เกิดขึ้นเพราะเพื่อนๆรู้หรือไม่ว่านี่เป็นการเซ็นสัญญากับปะกหลังตัวกลางคนแรกในรอบ สี่ ปีของเรากันเลยทีเดียวเพราะคนสุดท้ายที่เราดึงตัวเข้ามาร่วมทีมชุดใหญ่ของเราก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้ย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางอาเบราฟซิในศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมัน แต่หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เห็นนักเตะหน้าใหม่ในตำแหน่งนี้ย้ายตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราอีกเลยจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไป สี่ ปีแล้ว ในที่สุดเราก็ได้ตัวของทางเรโอนี่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของเราและจากการที่สโมสรมีการมอบสัญญาระยะยาวถึง หก ปีมันก็เป็นการบ่งชี้ให้อย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าสโมสรได้วางตัวเขาเอาไว้เป็นแกนหลักในอนาคตระยะยาวของทีมเรา หลังจากการเปิดตัวดังกล่าวข้างต้นไปได้เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเราก็มีการนำตัวของทางเรโอนี่มาที่สนามแอนฟิลด์ของเราแล้วมีการเปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลภายในสนามอีกด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวในหน้าประวัติศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะปกติแล้วการประกาศคว้าตัวนักเตะใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์นั้นไม่ใช่ธรรมเนียมปฏิบัติของทีมเราเลยซึ่งจะแตกต่างกับทางเรอัลมาดริดที่เรามักจะเห็นพวกเขามีการเปิดตัวนักเตะใหม่ในถิ่นซานเตียโกเบนาบิวหรือทางบาร์เซโลนาที่มีการทำเช่นนั้นในถิ่นคัมป์นู แต่ครั้งสุดท้ายที่เราได้เห็นการเปิดตัวนักเตะใหม่ที่สนามรังเหย้าของทีมเรานั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด เพื่อนๆพอจะนึกออกไหมครับว่าเขาคนนั้นคือใครกัน ใช่เลยครับเขาก็คือตัวของทางเวอร์กิลฟานไดปะกลังกัปตันทีมของเรานั่นเองหลังจากทางฟานไดมีการเปิดตัวย้อนกลับไปในเกมที่เราเผชิญหน้ากับทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้โดยในตอนนั้นฟานไดเข้ามาเปิดตัวในชุดสูทสีดำก่อนที่ทางเรโอนี่จะมีการเจริญตามรอยเท้าดังกล่าวข้างต้นมาเปิดตัวที่สนามแอนฟิลด์ในเกมกับทางบอร์นมัธเป็นการทำลายสถิติยาวนานถึง เจ็ด ปีที่เราไม่เคยมีเห็นนักเตะคนไหนที่ได้รับเกียรติเช่นนี้มาก่อน ดังนั้นนี่จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สะท้อนให้เห็นเลยว่าทีมของเราค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับนักเตะรายนี้มากขนาดไหนกันนั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆเมื่อพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับทางเจโอวานนี่เรโอนี่ที่มีการย้ายมาสู่ทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูนักเตะที่มีการย้ายสวนทางออกไปกันบ้างดีกว่า เพราะหากเพื่อนๆมีการสแกนรายชื่อนักเตะของเราที่มีการเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธในการแข่งขันเปิดสนามพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นั้นก็จะพบว่าทั้ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและรวมไปถึงรายชื่อในตัวสำรองนั้นมันกลับไม่ปรากฏชื่อของทางเบนโดปีกดาวรุ่งอนาคตไกลของเราเลย ซึ่งข้อเท็จจริงในประเด็นนี้ทางพอลจอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Times สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาชี้แจงแถลงไขเลยว่าตัวของทางโดกนั้นกำลังอยู่ในกระบวนการการย้ายไปสู่ทางสโมสรบอร์นมัธด้วยสนนราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์จึงเป็นสาเหตุที่อธิบายได้ว่าทำไมเราถึงไม่เห็นตัวเขาที่สนามแอนฟิลด์ในเกมเมื่อคืนนี้นั่นเอง เบนโดกได้ถอนตัวออกจากทีมลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้สำหรับเกมกับทางบอร์นมัธจอยส์โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ทางบอร์นมัธกำลังปิดดีลนี้ด้วยสนนราคาราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ทั้งนี้นอกจากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของจอยส์แล้วอีกเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงถัดมาตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโนอีกหนึ่งนักข่าวระดับเตียนหนึ่งเช่นเดียวกันก็มีการยืนยันการย้ายทีมของทางโดไปสู่ทางสโมสรบอร์นมัธเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในส่วนนี้อันที่จริงเราก็มีการรายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่ในช่อง เอส โอ Report by Sir-Oh แต่เมื่อมีเพื่อนๆบางท่านยังไม่ทราบข่าวและมีการสอบถามว่าหนุ่มน้อยคนนี้หายหน้าไปไหนเราจึงจำเป็นต้องหยิบยกมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง อย่างไรก็ตามทางโรมาโน่ก็ถึงขั้นมีการใช้คำว่า Here we go ซึ่งเป็นวลีเด็ดประจำตัวของเขายืนยันดีลของทางโดกแล้วก็เรียกได้ว่าการย้ายทีมของเขาน่าจะเป็นทางการตามมาภายในช่วงไม่กี่วันข้างหน้านับจากนี้ไปนั่นเอง มาพูดถึงนักเตะที่ย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่ก็ตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักว่ามีโอกาสจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปด้วยเช่นเดียวกันในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดรอบนี้ เขาคนนั้นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีนั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้เราได้เห็นทางเลวิส สตีลนักข่าวสายหงส์คนดังจากทางเดลี่เมลมีการออกมาสื่อข่าวส่งความเลยว่าอนาคตของทางเคียซ่าจะขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถหาแนวรุกคนใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงที่เหลือของตลาดรอบนี้ได้หรือไม่ ซึ่งหากเป็นเคสที่เราได้ตัวแนวรุกคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติมสโมสรก็จะมีการปล่อยตัวทางเคียซ่าให้ย้ายกลับไปอยู่ในลีกบ้านเกิดของเขาที่ประเทศอิตาลีอีกครั้งแต่หากไม่เป็นเช่นนั้นเราก็มีความจำเป็นจะต้องรั้งตัวเขาเอาไว้ก่อน อย่างไรก็ตามในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา มันกลับกลายมาเป็นว่าเคียซ่ากลายมาเป็นตัวโจ๊กเกอร์ให้กับทีมของเรา หลังจากถูกส่งลงสนามมาในนาทีที่ แปดสิบสอง ของการแข่งขัน ในตอนที่ทั้งสองทีมเสมอกันอยู่ สอง ประตูต่อ สอง และเขาใช้เวลาเพียงแค่ หก นาทีเท่านั้น ก็เป็นผู้พลังประตูให้ทีมของเรากลับมาขึ้นนำอีกครั้ง สาม ประตูต่อ สอง ก่อนที่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะมาซัดประตูชัยให้เราตอกย้ำชัยชนะเหนือทางบอร์นมัธไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง เก็บ สาม คะแนนสุดสำคัญในนัดเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยม หลังเกมนัดดังกล่าวนักข่าวก็เอาไมค์ไปจ่อปากตัวของทางเคียซ่าเลยว่าอนาคตของเขาจะยังคงได้อยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปหรือไม่อย่างไรกัน ซึ่งในส่วนนี้นั้นเองที่เจ้าตัวก็มีการประกาศชัดออกมาเลยว่าเขามีความสุขมากๆกับสโมสรและหากมันขึ้นอยู่กับตัวเขา เขาก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งภายในทีม รวมถึงช่วยให้ทีมของเราประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วย โดยผู้ที่นำเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยต่อสาธารณะก็ไม่ใช่ใครที่ไหน หากแต่เป็นทางฟาบริซิโอโรมาโนเจ้าเก่าหน้าเดิมนั่นเอง เฟเดริโก เคียซ่ามีการพูดถึงอนาคตของเขาออกมานะ โรมาโนโพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาก่อนที่จะมีการ quote คำพูดของตัวเคียซ่าต่อไปว่า ผมมีความสุขมากๆกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลผมจะมีการพูดคุยกับสโมสรเคียซ่ากล่าว แต่ผมอยากจะอยู่ที่นี่ต่อไปนะ และผมก็ต้องการที่จะต่อสู้เพื่อการคว้าแชมป์ให้มากยิ่งขึ้นกว่านี้ อย่างไรก็ตามเราก็ต้องมาดูกันว่าเมื่อตัวของทางนักเตะมีใจเช่นนี้ ทางผู้บริหารของทีมเราที่นำโดยทางริชาร์ด ฮิวจ์ที่คุมเรื่องการซื้อขายนักเตะจะตอบสนองความต้องการของเขาหรือไม่อย่างไรกัน ในๆเราก็ไปการเก็บตกประเด็นควันหลงจากการแข่งขันกับทางบอร์นมัธเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย เช่นเดียวกัน แต่เราจะขยับมาดูในรายของทางมิกลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งของเรากันบ้าง หลังจากเขาเพิ่งย้ายจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธมาอยู่กับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยสนนราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ นั่นหมายความว่าเมื่อค่ำคืนนี้มันก็เป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวมีโอกาสกลับมาเผชิญหน้ากับอดีตต้นสังกัดเก่าของเขานั่นเอง อย่างไรก็ตามจากฟอร์มการเล่นของทางเคอร์เคสในนัดนี้ ตัวของทางเจมี่คาราเกอร์ อดีตปะกหลังระดับตำนานของทีมเรากลับไม่ค่อยปลื้มมากนะ หลังจากเขามองว่าการเล่นของเคอร์เคสดูจะดุดันมากจนเกินไป และอยากจะให้เขาปรับในส่วนนี้เพื่อไม่ให้เจ้าตัวมีปัญหาต่อไปในการเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกกับทางลิเวอร์พูลของเรา เขาเข้าเสียบแรงมากๆเลยนะ เล่นแบบดุดันจริงๆ ซึ่งบางครั้งคุณก็ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวคุณเองด้วย คาราเกอร์กล่าวระหว่างที่เขากำลังทำหน้าที่เป็น commentator ให้กับทาง Sky Sports คุณสังเกตเห็นได้เลยจากจังหวะที่มีการประทะกันตรงเสาไกลระหว่างทางเคอร์เคสกับทางเซเมนโยนะ พอเซเมนโยไปอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็จะเห็นได้เลยว่าเขาแข็งแกร่งเกินไปเมื่อไปเทียบกับตัวของทางเคอร์เคส มันไม่มีทางเลยที่ทางเคอร์เคสจะพลิกสถานการณ์กลับขึ้นมาอยู่ด้านหน้าได้ ดังนั้นสิ่งที่เขาจะทำได้ก็คือการกวนจังหวะให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถทำได้โดยไม่ต้องไปทำฟาวล์ นอกจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวข้างต้นจากทางคาราเกอร์แล้ว หากเรามาเปิดตัวเลขในเชิงสถิติดูก็จะพบว่าตัวของทางเคอร์เคสอาจจะทำผลงาน drop ลงไปต่ำกว่ามาตรฐานของเขาจริงๆ เมื่อเจ้าตัวเอาชนะในการดวลภาคพื้นดินได้เพียงแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นในเกมเมื่อคืนนี้ เช่นเดียวกันกับการดวลในลูกกลางอากาศเขาก็เอาชนะได้เพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำในการครอสบอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือพูดง่ายๆก็คือไม่เข้าเป้าเลยส่วนความแม่นยำในการวางบอลยาวนั้นยังถือว่าพอใช้ได้อยู่ที่ตัวเลข หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีนั้น เขาก็สามารถทำได้สำเร็จเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เรียกได้ว่าเจ้าตัวอาจจะต้องมีการปรับปรุงฟอร์มการเล่นขึ้นมาสักหน่อยนับจากนี้ไป ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราแต่เป็นในตำแหน่งปะกรังตัวกลางกันบ้างดีกว่า เพราะหนึ่งในนักเตะที่เรากำลังได้ล่าตัวเขาอย่างหนักอยู่ณตอนนี้ก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษมาจากทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซแม้ว่าเราจะเพิ่งได้ตัวทางเจโอวานนี่เลโอนี่มาจากทางปาม่าแล้วคนหนึ่งก็ตามทีแต่มันก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าสโมสรของเราจะยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นและเกฮีก็ยังเป็นหนึ่งในเป้าหมายระดับท็อปอีกด้วย นอกจากนี้มันยังมีรายงานข่าวเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่าหากสุดท้ายแล้วตัวของทางเกฮีมีการตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราจริงทางสโมสรก็จะมีการยื่นข้อเสนอในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางอิบราฮิมาโคนาเต้ที่ในตอนนี้เหลือสัญญากับทีมของเราอีกไม่ถึง สิบสอง เดือนแล้วแต่หากสุดท้ายดาวเตะเฟรนช์แมนปฏิเสธที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่เราก็จะมีการขายเขาออกไปในช่วงตลาดรอบนี้เลยเพราะมันหมายความว่าในตอนนั้นเราจะมีทั้งทางเกฮีและทางเลโอนี่เป็นตัวตายตัวแทนของเขาอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามจากเรื่องดังกล่าวข้างต้นหนึ่งในคนที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งก็คือตัวของทางไมเคิลดอสันอดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษที่ปัจจุบันผันตัวมารับงานเป็นกูรูฟุตบอลให้กับทาง Sky Sport เมื่อเขาเชื่อว่าตัวของทางเกฮีอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีกว่าทางโคนาเต้ณเวลานี้ จึงทำให้เขามีการออกมาเตือนยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราเลยว่าจะต้องพิจารณาให้ดีๆนะหากหวังที่จะดึงตัวทางเกฮีเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของโคนาเต้ดังกล่าวข้างต้น สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะตั้งคำถามเลยก็คือตัวของทางมาเกฮีนั้นเขาดีกว่าทางอิบราฮิมาโคนาเต้จริงๆใช่ไหมณช่วงเวลานี้ซึ่งเรื่องนี้พวกคุณคงจะต้องไปหาคำตอบกันเอาเองดอสันกล่าว แต่แน่นอนว่าเขาเป็นหนึ่งในปะการังตัวกลางที่ดีที่สุดของประเทศอังกฤษ และมันจะเป็นก้าวย่างที่มีความสำคัญอย่างมากสำหรับตัวเขาเองอีกด้วย ในตอนนี้เขากำลังจะย้ายจากทางคริสตัลพาเลซไปหาความท้าทายใหม่ๆ และบางทีอาจจะถึงขั้นที่เขาได้ก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับสโมสรใหม่ด้วยซ้ำไป แต่อีกหนึ่งคำถามที่เขาจำเป็นจะต้องถามตัวเองด้วยก็คือ ถ้าเขาย้ายไปที่นั่นแล้ว เขาจะได้ลงเล่นจริงๆใช่ไหม มันจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของเขา หากเขาลงเล่นให้กับทางคริสตัลพาเลซต่อไปในปีนี้ เขาจะได้ไปลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกให้กับทีมชาติอังกฤษในช่วงซัมเมอร์หน้าอย่างแน่นอน แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นหากเขาย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วเขาไม่ได้ลงเล่นล่ะ มันจะเกิดเครื่องหมายคำถามตัวโตๆขึ้นมาเลยว่า สุดท้ายแล้วเขาจะได้ลงสนามมากเพียงพอที่จะทำให้เขาสามารถรักษาตำแหน่งตัวจริงกับทางทีมชาติอังกฤษเอาไว้ได้หรือไม่ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ตัวของทางนักเตะจะต้องนำมาพิจารณา เมื่อพูดถึงคนที่มีโอกาสจะย้ายเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของทางอิบราฮิมาโคนาเต้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะมาเกาะติดอนาคตของทางดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสกันเองบ้าง อย่างที่เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าในตอนนี้ตัวของทางโคนาเต้เหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์หน้าเท่านั้น และจากการที่สโมสรพยายามจะยื่นข้อเสนอต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่จนกระทั่งถึงปัจจุบันตัวของทางนักเตะเองก็ยังตอบปฏิเสธกลับมาทั้งหมด แถมเมื่อวานนี้มันยังมีรายงานข่าวจากประเทศสเปนจากสื่อหลายแหล่งที่มีการระบุออกมาตรงกันหมดเลยว่า ตัวของทางโคนาเต้ถึงขั้นที่มีการแอบไปคุยเบื้องหลังกับทางเรอัลมาดริดแล้ว และมีการตบปากรับคำที่จะย้ายไปลงเล่นในถิ่นซานติอาโกเบนาบิวด้วยวาจาไปแล้วอีกด้วย ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางมาก้าอีกหนึ่งสื่อจากประเทศสเปนก็มีการกล่าวอ้างเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่า ในตอนนี้บรรดาผู้บริหารของทางลิเวอร์พูลเราที่นำโดยทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป ริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบัน และแม้กระทั่งตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของทางสโมสร ก็ได้รับทราบถึงข่าวดังกล่าวข้างต้นแล้ว และพวกเขาก็เชื่อว่ามันมีการพูดคุยกันเบื้องหลัง ระหว่างทางเรอัลมาดริดกับตัวของโคนาเต้และทางเอเย่นส่วนตัวผู้ดูแลผลประโยชน์ให้กับเขาจริง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเราจึงได้เห็นการตอบโต้ออกมาของทางลิเวอร์พูลด้วยการเตรียมยื่นข้อเสนอในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะ และหลายฝ่ายก็คาดว่านี่อาจจะเป็นข้อเสนอครั้งสุดท้ายที่เราจะมีการยื่นให้กับตัวของทางโคนาเต้แล้ว และหากเขายังคงตอบปฏิเสธข้อเสนอนี้ไปอีก มันก็อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทางผู้บริหารของทีมเราจำเป็นจะต้องตัดใจในการขายเขาออกจากทีมในช่วงที่เหลือของตลาดรอบนี้ ที่เหลือเวลาอยู่อีกแค่เพียงสองสัปดาห์เท่านั้น เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของแนวรุกกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงตัวเก่งของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้นักข่าวระดับ tier หนึ่งอย่างน้อยๆถึงสองคนทั้งในรายของทางฟาบริซิโอโรมาโนและเดวิดออนสตีนก็มีการออกมายืนยันตรงกันเลยว่าเงื่อนไขเดียวที่ทางนิวคาสเซิลจะยอมปล่อยตัวนักเตะมาให้กับทีมของเรานั้นก็คือการที่พวกเขาจะต้องได้ตัวตายตัวแทนที่เหมาะสมของทางอิซักเข้ามาเสียก่อน ล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทางเครกโฮปนักข่าวสายนิวคาสเซิลคนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ชื่อดังของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาชี้เป้าเลยว่าในตอนนี้ทางนิวคาสเซิลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นหลังจากความสัมพันธ์ของพวกเขากับตัวของทางอิซักเรียกได้ว่าย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆจนมันแทบจะหาทางกลับมาคืนดีกันไม่ได้อีกแล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในตอนนี้พวกเขาใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญาคว้าตัวทางโยอันเนวิซ่ามาจากทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดแต่ในตอนนี้มันก็มีอีกหนึ่งนักเตะที่พวกเขาเปิดการดำเนินการในการทาบทามควบคู่กันไปด้วย นั่นก็คือในรายของทางกอนคาโลรามอสศูนย์หน้าจากทางสโมสร เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมง กอนคาโลรามอสศูนย์หน้าจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงได้กลับมาอยู่ในเรดาร์ของทางนิวคาสเซิลอีกครั้งหลังจากพวกเขากำลังง่วนอยู่กับการหาศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่ทางอเล็กซานเดอร์อิซัคที่มีการผลักดันการย้ายไปสู่สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลโฮประบุ ดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีอยู่ใน shortlist ของทางนิวคาสเซิลมาตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนนี้แล้วแต่ในช่วงเวลานั้นแหล่งข่าวได้แจ้งกับทางสโมสรไปว่าดีลนี้ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทว่าล่าสุดรายงานข่าวที่ออกมาก็คือตัวของทางรามอสกลับมาเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้แล้วสำหรับทางนิวคาสเซิลเมื่อตัวแทนของนักเตะเป็นคนออกมาบอกเลยว่าดีลนี้มันเป็นไปได้และทางปารีสแซงต์แชร์แมงเองก็พร้อมที่จะขายตัวของทางนักเตะออกมาแบบขายขาดถาวรมากกว่าที่จะปล่อยยืมตัวเขาเป็นการชั่วคราว จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของโฮปหากสุดท้ายแล้วเราเห็นนิวคาสเซิลสามารถที่จะปิดดีลทั้งตัวของทางวิซ่าและในรายของทางลามอสดังกล่าวไปได้มันก็มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะยอมปล่อยตัวทางอิซักมาให้กับทีมของเราเป็นขั้นตอนต่อไป มาพูดถึงโอกาสการได้ตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซักกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็มาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยเมื่อทางฟาบริซิโอโรมาโนที่เรียกได้ว่ามีการเกาะติดสถานการณ์ของเรื่องนี้และออกมาอัปเดตเป็นรายวันหรือบางทีอาจจะเรียกได้ว่าเป็นรายชั่วโมงเลยก็ว่าได้ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์อีกหนึ่งครั้งระหว่างการที่เขาจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอง เมื่อเขามีการชี้ชัดเลยว่านี่เป็นนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลยังคงมุ่งมั่นว่าหวังที่จะคว้าตัวมาให้ได้และพวกเขาก็มีความพร้อมที่จะปิดดีลนี้ลงให้สำเร็จให้จงได้ภายในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อีกด้วย ข้อความจากตัวของทางนักเตะนั้นมันมีความชัดเจนมากๆเลยนะ ก็คือทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลโรมาโน่กล่าวระหว่างที่เขาจัดรายการในช่อง YouTube ดังนั้นต้องจำเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลพร้อมแล้วสำหรับการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขา แล้วต้องจำเอาไว้อีกด้วยว่าลิเวอร์พูลมีความพร้อมอย่างยิ่งยวดในประเด็นนี้ เราต้องจำเลยว่าทางลิเวอร์พูลพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับทางอเล็กซานเดอร์อิซัคในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้นะ โรมาโน่เน้นย้ำแบบย้ำแล้วย้ำอีกเกี่ยวกับดีลของทางอิซัคกับทางลิเวอร์พูลของเรา แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ